เวลาที่เราช่วยเหลือคนน่ะ เวลาที่เราให้เขาอะทำไมมันกลับทุกข์ทำไมยิ่งช่วยแล้วเรายิ่งทุกข์ มันแทนที่จะมีความสุขแต่ทำไมมันกลับทุกข์นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นโค้ชชี่ที่อยู่ต่างประเทศ เวลาที่เขาช่วยอย่างเต็มที่เขาช่วยอย่างสุดกำลังนะคะ แต่สุดท้ายพอช่วยมากๆเนี่ยกลับทุกข์แล้วก็ที่สำคัญช่วยบ่อยๆ ช่วยเยอะๆมันกลับทำให้เขาเบียดเบียนตัวเองหรือว่าทำร้ายตัวเอง มีอยู่ท่านหนึ่งพาวเคยโค้ชเมื่อสมัยก่อนนี้ เชื่อไหมคะว่าถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งแต่พอผ่านไปไม่เกิน5 ปี เงินหมด รู้ไหมคะว่าหมดไปกับอะไร หมดอื่นหมดกับการที่ให้ผู้อื่น แต่สุดท้ายเราต้องมาลำบากนะคะ ช่วยเขาจนติดลบกับตัวเองให้คนอื่นจนหมด แต่ว่ากับตัวเองไม่เคยให้ แม้กระทั่งรองเท้าหนึ่งคู่อะเชื่อไหมจะซื้อให้ตัวเองอะคิดแล้วคิดอีกคิด3 วัน 4 วันคิดเป็นอาทิตย์คิดเป็นเดือนกว่าจะซื้อให้ตัวเอง แต่พอเมื่อไหร่ที่เขามาขอความช่วยเหลือปุ๊บ กลับตัดสินใจได้ทันทีว่าเราพร้อมที่จะช่วยเหลือเขา แต่หลังจากนั้นเราก็กลับมาทุกข์นะคะกลับมาทุกข์กับการช่วยเหลือครั้งนั้นนะคะวันนี้เราจะมาลงรายละเอียดหรือว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะคะแล้วหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะทุกท่านจะไม่ต้องทุกข์กับการช่วยเหลืออีกต่อไป ทุกครั้งที่เราได้ช่วยทุกครั้งที่เราได้ให้มันจะต้องเป็นความสุขเท่านั้น อย่างแรกเราลองมาสำรวจตัวเองก่อนว่า ทุกครั้งที่เราได้ช่วยเหลือเขา ทุกครั้งที่เราได้ช่วยเหลือใคร หรือว่าทุกครั้งที่เขามาขอความช่วยเหลือเรา เราช่วยเพราะอะไรสำคัญมากนะ ความรู้สึกตั้งต้นในการช่วยอันนี้สำคัญมากบอกเลย กลับมาสำรวจตัวเองก่อนค่ะว่าทุกครั้งที่มีคนมาขอความช่วยเหลือเราทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องอะไรต่างๆก็แล้วแต่ เราช่วยเพราะอะไร อย่างแรกเลยที่เจอบ่อยๆคือ ช่วยเพราะรู้สึกผิดถ้าเราไม่ได้ช่วยเขา เมื่อไหร่ที่เขาขอความช่วยเหลือมา แล้วเราไม่ช่วยเขา เราจะรู้สึกผิด แล้วความรู้สึกผิดตรงนี้มันก็กลับมาหลอกหลอนตัวเองทำไมนะทำไมเราไม่ช่วยเขาทำไมนะทำไมเราไม่ตัดสินใจช่วยเขามันรู้สึกผิดนะคะ อันนี้อย่างแรก อย่างที่สองนะถ้าไม่ช่วยแล้วจะดูไม่ดี บางครั้งคนอื่นอาจจะมองเราว่า โห เพียบพร้อม โอ้โห ครบทุกอย่าง แต่พอขอความช่วยเหลือนิดนึงนะคะ แต่พอขอความช่วยเหลือนิดนึงเขากลับปฏิเสธเรา กลัวว่า เราจะดูไม่ดีในสายตาของคนเหล่านั้น อันนี้ลองกลับมาเช็คตัวเองดูว่าเราเป็นไหมนะคะ อีกอันนึงช่วยเพราะความสงสาร ช่วยเพราะความสงสาร แต่ลืมไปว่าสงสารเขา แต่ไม่สงสารตัวเอง แต่ไม่กลับมาสงสารตัวเอง สิ่งสำคัญที่สุดคือนะเราต้องกลับมาดูความรู้สึกที่แท้จริงของเรานะ กลับมาดูว่าทุกๆการช่วยเหลือของเรา เรารู้สึกยังไง รู้สึกเหมือนที่พราวกล่าวมาข้างต้นไหม ถ้าความรู้สึกทั้งหมดที่พราวกล่าวมาข้างต้น มันเกิดขึ้นหรือว่ามันเป็นแบบนั้น แสดงว่านะคะ แสดงว่า หลังจากนั้นคุณจะต้องทุกข์หรือเจ็บแน่นอน เพราะอะไร <laughs> เพราะอะไร เพราะความรู้สึกเหล่านี้มันมีความคาดหวังของเราแฝงอยู่ การช่วยที่มันเกิดจากความคาดหวัง อันนี้เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าสิ่งที่เรารู้สึกเนี้ยมันเป็นความคาดหวัง มันมีความคาดหวังแฝงอยู่นะคะ เมื่อไหร่ที่การช่วยของเรา มันแฝงไปด้วยความคาดหวัง รู้สึกผิดเพราะอะไร เพราะกลัวเขาจะไม่รัก ถ้าเราไม่ช่วย กลัวว่าเขาจะไม่รักเราเลยรู้สึกผิดเลยต้องช่วยเขานะคะ กลัวจะเสียญาติ กลัวเขาจะเอาไปพูด กับคนอื่นว่าโหเราไม่ยอมช่วยเขานู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะ ทุกๆสิ่งที่พาวพูดมา มันแฝงไปด้วยความคาดหวังของเราคาดหวังว่าจะได้รับความรักจากเขา คาดหวังว่าจะดูดีในสายตาเขา คาดหวังว่าเราจะเป็นฮีโร่สำหรับเขานะคะ ถ้าทุกอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดมันเกิดขึ้นกับความรู้สึกของเรานะคะ ฉะนั้นมาเปลี่ยนความรู้สึก ตั้งต้นก่อนที่เราจะช่วยเขา มาดูความรู้สึกของตัวเองก่อนลึกลงไป แท้จริงแล้วเรารู้สึกอะไรก่อนที่เราจะช่วยเขามาสำรวจก่อน เรามาแก้ไขความรู้สึกที่ตั้งต้นของเราก่อนนะคะ คราวนี้เมื่อเรารู้ความรู้สึกของตัวเองแล้วว่าเราช่วยเพราะอะไร ลงลึกกว่านั้นมันจะมีการตัดสินใจสองอย่าง ตัดสินใจช่วยกับตัดสินใจไม่ช่วยนะคะ ถ้าเราตัดสินใจไม่ช่วยนะจงกล้าที่จะปฏิเสธ เพราะว่าถ้าเราไม่กล้าปฏิเสธออกไปนะเราก็จะรู้สึกผิด เราก็จะรู้สึกวนเวียนอะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นความกล้าหรือไม่กล้ามันขึ้นอยู่กับการฝึกจิต <laughs> มันขึ้นอยู่กับการฝึกจิตยิ่งคนไทย บอกเลยว่ายิ่งคนไทยเนี่ยเป็นคนปฏิเสธคนไม่เป็น เพราะฉะนั้นสำคัญยิ่งจึงต้องฝึกจิต เพื่อให้เรามีความกล้า เรามาดูต่อว่าเวลาที่เราตัดสินใจไม่ช่วย มันเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นกับเรานะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องรู้ limit เราต้องรู้ limit ของตัวเองในการช่วย โอเคแน่ละคนที่เขามาขอรับความช่วยเหลือเนี่ยเขาสามารถรับได้ตลอดเวลา เขาไม่รู้ limit หรอกว่าแค่ไหนถึงจะพอแค่ไหนถึงจะโอเคแต่คนให้แต่คนช่วยต้องรู้ limit ของตัวเองว่าแค่ไหนเราโอเคแค่ไหนเราพอแค่ไหนเราไม่เจ็บแค่ไหนเราไม่ทุกข์เราต้องรู้ limit ของตัวเองอันนี้สำคัญมากนะคะ เมื่อก่อนบอกเลยว่าพราว <laughs> เป็นคนหนึ่งที่ชอบช่วยเหลือมากๆเชื่อไหมคะว่าพราวไม่มีเงินช่วยเพื่อนมาขอร้องให้ไปกู้ให้หน่อย กู้ให้หน่อยกู้มาให้ยืมพราวทำ <laughs> ใครเป็นเหมือนพราวบ้างนะคะสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นท่านทราบดีว่าสุดท้ายเป็นยังไงรู้ limit ของตัวเองว่าเราไหวแค่ไหนแล้วก็ที่สำคัญจงกล้าที่จะปฏิเสธถ้าไม่ไหวอย่าฝืนถ้าฝืนแล้วมันเจ็บตัวก็ไม่ต้องทำขนาดนั้นไม่ต้องเป็น แสงสว่างขนาดนั้นถ้ามันต้องเบียดเบียนตัวเองและทำร้ายตัวเองคราวนี้ ถ้าเราตัดสินใจที่จะช่วยช่วยเพราะว่าเราอยากช่วยอะ ช่วยเพราะเต็มใจจะช่วยนะ แต่ เราต้องมาดูความรู้สึก <laughs> เราต้องมาดูความรู้สึกที่อยู่ในนั้นด้วยนะ ว่า ไอ้การตัดสินใจช่วยของเราอะ เรารู้สึกยังไงตอนที่เราตัดสินใจช่วยโอ้อันนี้มันลึกมากนะ ทุกท่านที่ฝึกด้วยกันมาเป็นปีเนี่ย ก็มันจะง่ายแล้วในการที่เรากลับเข้าไปดูความรู้สึกของตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาที่เราตัดสินใจช่วยดูความรู้สึกตัวเองนิดนึงว่า เวลาที่เราโอนเงินให้เราโอนด้วยความรู้สึกยังไง พาวเคยเป็น <laughs> เอาพาวแล้วกันปลอดภัยดีอยากช่วยอ่ะแล้วก็มีพร้อมที่จะช่วยแต่บางครั้งมันหงุดหงิดอ่ะบางครั้งมันหงุดหงิดเวลาที่เขามาขอความช่วยเหลือแต่อยากช่วยเวลาที่เราโอนเงินเราก็จะโอนเงินด้วยความรู้สึกหงุดหงิด อ่ะโอนไปจะได้จบๆจะได้ไม่ต้องกลับมาคิดอีกนะไอ้ความรู้สึกหงุดหงิดเวลาที่เราช่วยเขา ไอ้ความรู้สึกไม่พอใจที่เราช่วยเขาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นอีก แล้วมันก็เป็นอีก ถ้าเกิดความรู้สึกหงุดหงิดแบบพราว อยากช่วยพร้อมที่จะช่วยแต่มันหงุดหงิดมันรำคาญใจอ่ะบ่อยเหลือเกินก่อนที่จะโอน ก่อนที่จะช่วยกลับมาปรับความรู้สึกของเราก่อน นะกลับมาปรับความรู้สึกของเราก่อนการช่วยมันต้องมีความสุขเพราะฉะนั้นกลับมาปรับความรู้สึกให้ตัวเองมีความสุขก่อนก่อนที่จะโอนเงินก่อนที่จะช่วยทำยังไงอะ ไปทำอะไรก็ได้ให้มีความสุขก่อนไปฟังเพลง ไปเดินเล่น ช้อปปิ้ง ทำงานบ้านแต่ละคนจะรู้ตัวเองว่าเราเวลาที่เราเครียดเราทำอะไรเราถึงจะมีความสุขไปปรับความรู้สึกของตัวเองก่อนนะให้มีความสุขก่อนที่จะโอนเงินก่อนที่จะช่วยเขา เพราะว่าเวลาที่เราโอนเงินไป ด้วยความทุกข์เป็นไงกระแสตีกลับกระแสความทุกข์ตีกลับ แต่เมื่อไหร่ที่เราโอนเงินการช่วยที่ช่วยเพราะมันเกิดจากความสุขอะตีกลับเหมือนกันความสุขตีกลับไงนะคะเพราะฉะนั้นมันสำคัญมาก ที่เราจะต้องปรับความรู้สึกเราก่อนที่จะช่วยอะไรนึกอะไรไม่ออกขอบคุณไว้ก่อน ขอบคุณอะไรก็ได้ณเวลานั้นที่เรานึกออกเพื่อปรับความรู้สึกให้เรามีความสุขมากขึ้น พอปรับจิตปุ๊บพอเรารู้สึกว่าโอ้โอเคตอนนี้มีความสุขแล้วพร้อมมากเลยที่จะช่วยเหลือพร้อมมากเลยที่จะโอนเงินนะคะในขณะที่โอนเงิน ในขณะที่เราช่วย อธิษฐานและขอบคุณเงินสักนิด ขอบคุณเงินขอบคุณมากเลยที่นะ ที่เธอคือความอุดมสมบูรณ์ของฉันขอบคุณเธอมากเลยที่เธอทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมขอบคุณมากเลยที่เธอกำลังจะออกไปช่วยเหลือผู้คนและเธอดึงดูดเงินมาให้ฉันมากขึ้นกว่าเดิมขอบคุณอะไรก็ได้ที่เราอยากขอบคุณเงิน ขอบคุณศักยภาพตัวเองที่เราสามารถหาเงินได้ขอบคุณผู้คนขอบคุณเพื่อนที่เขามองเห็นศักยภาพในตัวเราที่เขารู้ว่าเราเป็นคนที่มีฐานะ ขอบคุณทุกอย่างเลยที่เราอยากขอบคุณณวินาทีนั้นตอนที่เรากำลังจะโอนเงินยิ่งขอบคุณเงินที่เขากำลังจะออกไปทำหน้าที่แล้วเขาจะดึงดูดเพื่อนเพื่อนเพื่อนเงินน่ะ มาให้เรามากขึ้น ดึงดูดลูกค้ามาให้เรามากขึ้นทำให้เรารวยขึ้นนะเมื่อความรู้สึกณตอนนั้นที่เรากำลังจะช่วยกำลังจะโอนมันอิ่มเอมมันเปี่ยมล้นมันพร้อมเต็มที่ที่เราจะโอนเงินไปช่วยเหลือเขานะ ก็โอนได้เลยนะด้วยความสุขและขอบคุณเงินขอบคุณตัวเองนะคะ แล้วความปิติมันจะเกิดขึ้นในใจ ความสุขมันจะเกิดขึ้นในใจแล้วความสุขและความปิติที่มันเกิดขึ้นจากการช่วยเหลือผู้คนแบบนี้ เขาก็จะดึงดูดโอกาส เขาก็จะดึงดูดผู้คนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเรานะคะช่วยเหลือดึงดูดเงินดึงดูดโอกาสเข้ามาให้เราเพื่อที่จะให้เรา มีเงินมากขึ้นเพื่อที่จะให้เรามีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนด้วยความสุขแบบนี้ สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาที่เราตัดสินใจช่วยแล้วนะ จงพร้อมที่จะยอมรับผลลัพธ์ที่ตามมา อย่างเช่นเวลาที่ เขา ผิดนัด หรือเวลาที่เขา ไม่คืนเงิน เราต้องยอมรับผลลัพธ์ตรงนั้นด้วย ยอมรับในที่นี้คือยอมรับด้วยความสุข ก่อนที่เราจะตัดสินใจช่วย เราต้องยอมรับผลลัพธ์ที่จะตามมา เพราะฉะนั้นเมื่อผลลัพธ์ตรงนี้มันอาจจะเกิดขึ้น มันอาจจะเกิดขึ้นนะ เราต้องยอมรับ เราจะไม่นำความทุกข์นะที่มันเกิดขึ้นจากผลลัพธ์นั้น มาเบียดเบียนความสุขของเรา ไม่ว่าเขาจะคืนเงินช้า ไม่ว่าเขาจะไม่คืน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็แล้วแต่ เราจะต้องไม่ทุกข์กับผลลัพธ์นั้น เราจะต้องมีความสุขมากขึ้น เราจะไม่เอาความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น อาจจะเกิดขึ้นหลังจากนั้น มาทำลายความสุขที่เรามีอยู่ หรือบางท่านนั่งนับวันรอละ นั่งนับวันรอว่าเมื่อไหร่เขาจะคืน พอถึงวันนัดที่เขาจะคืน เขาผิดนัด เขาเลื่อนนัด เขาอะไรก็แล้วแต่ แล้วเราก็เสียเวลาไปทุกข์กับความรู้สึกตรงเนี้ย เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์ บางคนเก็บไปคิด บางคนเก็บไปต่อว่าเขา ต่อว่าตัวเองด้วยนะ ต่อว่าตัวเองไม่น่าเลยทำไมเราถึงทำตัดสินใจไม่น่าคิดผิดเลยนู่นนี่นั่น เราเสียเวลาทุกข์กับเรื่องเนี้ย 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ บางคนเป็นเดือน บางคนเก็บมาหลายปีแล้วด้วย พาวเชื่ออย่างนั้น <laughs> เพราะพาวเคยเป็น <laughs> พาวเคยเป็น ไอ้ความรู้สึกนั้นน่ะ โทษเขาโทษตัวเองเนี่ย มันหลอกหลอนเหลือเกิน มาหลายสิบปีนะคะ แล้วสุดท้ายเราเสียพลังงานกับตรงนั้นไป ไอ้เวลาที่เราไปทุกข์อะ แทนที่เราจะมีความสุข แต่เรานำเวลาตรงนั้นที่มันมีค่าสำหรับเราอะ ไปเสียเวลากับความทุกข์ จงยอมรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ด้วยความสุข อย่าเอาเวลาที่มีค่าของเราไปจมอยู่กับความทุกข์ที่เราตัดสินใจไปแล้ว ที่เราเลือกไปแล้ว ที่เราเลือกทำไปแล้ว ที่เราตัดสินใจไปแล้ว แทนที่ไอ้2 อาทิตย์หรือ1 เดือนที่เราไปจมอยู่กับความทุกข์ที่เขาผิดนัด ที่ เขาไม่ติดต่อเราอะไรก็แล้วแต่ แทนที่เวลานั้นมันอาจจะทำเงินเพิ่ม ให้เราได้มากกว่าที่เราเสียไปก็ได้ มันอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเลยก็ได้ เวลาตรงนั้นที่เราเสียไป เพราะนั้นอย่าเอาเวลามีค่าของเราไปจมอยู่กับความทุกข์ที่เราตัดสินใจไปแล้วนะ เพราะมันไม่มีประโยชน์ เอาเวลาที่มีค่าของเรา ไปสร้างความสุข ไปทำสิ่งที่มีประโยชน์ที่มันจะได้เงินเพิ่มมากขึ้น วันนี้ มันจะไม่จบแค่ เราตัดสินใจช่วยหรือไม่ช่วย เราต้องลงลึกลงไปว่าเราช่วยเพราะอะไร ไม่ช่วยเพราะอะไร แล้วความรู้สึกในการช่วยและไม่ช่วยของเรานะ เราต้องรู้ความรู้สึกตรงนั้น เราต้องดูความรู้สึกตรงนั้น เราต้องรู้จักตัวเองให้มากขึ้น และที่สำคัญรักตัวเองให้มากนะ บางคนรักคนอื่น จนเบียดเบียนตัวเอง จนทำร้ายตัวเอง จนทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ทุกครั้งปฏิญาณกับตัวเองเลยนะคะ ทุกคนปฏิญาณกับตัวเองเลยว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทุกการช่วยของเรา ทุกการให้ของเราจะต้องมีความสุขเท่านั้น ถ้าช่วยแล้วเบียดเบียนตัวเอง ถ้าช่วยแล้วยิ่งช่วยยิ่งทุกข์ เราจะไม่ทำ เราจะช่วยด้วยความสุขเท่านั้น ช่วยแล้วต้องมีความสุขเท่านั้น ช่วยแล้วต้องเติบโตเท่านั้น ช่วยแล้วต้องมีมากขึ้นเท่านั้น เพราะมีมากขึ้น เราก็จะได้ช่วยมากขึ้นด้วยนะคะสำคัญ